คล้ายๆกับต้นสับปะรดแต่ใบมีขนาดใหญ่และยาวนะครับและมีเส้นใยที่เหนียวนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีภูมิปัญญาชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเครื่องจักรเราก็ใช้ไม้ไผ่นะครับซึ่งมีความคมโดยธรรมชาติเข้าไปอาศัยแรงคนหนีบดึงเห็นไหมครับก็ได้เส้นใยออกมาอย่างที่เห็น <laughs> อันนี้ถ้าเป็นนักบินก็ประมาณสัก หมื่นชั่วโมงบินนะครับ <laughs> ตั้งแต่สาวๆ
นี่นี่ยังต้องสงสัยเลยต้องใช้คนอายุเท่านี้
นะครับอ่าแล้วเส้นใยให้ขาวสะอาดนะครับ อ่าเหนียวมากนะครับเส้นใยของเขา เหนียวมากแค่ไหนนะครับ อ่าทางภาคใต้เขาเอาไปทำเป็นพวกเชือกพันสมอเรือมันอยู่ในน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับมันทนได้นะครับเวลาเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยโอ้อยู่ได้นานหลายปีเลยนะครับ ใช่ปลายหนามแหลมๆครับตรงปลายแต่นี่เราตัดไว้เพราะเดี๋ยวมันทิ่มนะครับ ได้ครับ แล้วก็เวลารีดเส้นใยออกมาได้แล้วนะครับเอาไปตากแดดให้แห้ง ตากแดดแห้งเสร็จนำมาถักเปียการถักเปียก็เหมือนถักผมเปียผู้หญิงเรานี่เองเปียสาม นะครับ ถักเป็นเส้นเปียเสร็จแล้วก็นำไปย้อมสีถ้าต้องการสีธรรมชาติก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะครับแต่ต้องการสีสันเขียวเหลืองม่วงแดงอะไรต่างๆนะครับก็เอาไปย้อมสีนะครับ เหนียวนะครับ
ไม่ไหวอ่ะ
แห้งสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ บีบไม้ไผ่ให้แน่นอ่าเก่งเก่ง
พอเลยค่ะอยากลองลองเลย
ได้เลย ลองได้ครับลองได้ครับ ลองได้นะครับทดลองทำดูนะครับ
ลองคนแก่บ้างคนสาวแล้วแก่แก่ สูงวัยสูงวัยเอาสูงวัยดูสูงวัย
ครับใกล้เคียงครับเอาให้ขาวเลย บีบบีบไม้ไผ่แน่นๆ
ก็เป็นเส้นก็ไม่ได้เอาเป็นแบน
เอาไปทำจากสารครับเอาไปทำพวกหมวกกระเป๋าเข็มขัดรองเท้านะครับ ด้านโน้นนะครับจะเป็นวิธีการเย็บผลิตภัณฑ์
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน
นะครับ
ตอนนี้กำลังรายงาน ที่กำลัง
เอาไปถักเปียก่อน
ชมอยู่นี้เป็นการ
เสร็จแล้วเอาไปถักเปีย
รีด
เป็นเส้นเปีย
รีดนะครับ
ครับ
บานสอนนารายณ์ให้เป็นเส้นใยเพื่อการถักทอต่อไป จาก ต้นจากต้นป่านสอนนารายณ์นะครับ ก็กรีดออกมากรีดออกมาเพื่อให้พอเหมาะสำหรับการ
ด้านนี้จะเป็นวิธีการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์นะครับ
ใช้ รีดให้เป็นเส้นใย
ได้นะครับด้าน
แล้วก็มาทำเป็นเส้นใย จากเส้นใยก็นำมาทำเป็นถักเปียนะครับ
เสร็จ
มามามาทำเป็นถักเปีย
เสร็จแล้วนะครับเราก็มาขึ้นรูปนะครับใช้เส้นเปียแบบนี้ขึ้นรูปนะครับ จะเย็บอะไรล่ะหมวกกระเป๋าเข็มขัดรองเท้าอะไรกันนะครับก็มาอยู่ที่จักรนะครับใช้แรงงานคนเย็บเอานะครับตามแบบ ครับเหนียวมากนะครับ
เสร็จแล้วก็มาขึ้นรูปนะครับ พอขึ้นรูปเสร็จแล้วก็ ย้อมสีก่อนนะครับมาขึ้นรูป อันนี้จะมาขึ้นรูปเป็นหมวกนะครับ ขึ้นเป็นหมวก ดูนะครับการ การขึ้นหมวกนี่เวลาเดินจักรต้องยิ้มไปด้วยนะหมวก
ผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปแล้วก็จะอยู่ในอาคารหลังที่สองนะครับ
ยิ้มทางซ้ายหมวกจะเบี้ยวไปทางซ้าย
เป็นอาคาร
ยิ้มยิ้มขวาหมวกจะเบี้ยวไปทางขวา
เข้าไปเดินชมผลิตภัณฑ์ได้นะครับ
มีค่ะแต่ยังไม่เสร็จ
ยิ้มทั้งวันหมวกก็จะจะ จับ เบี้ยวซ้ายได้ขวาได้
ไม่ อันนี้สองร้อยหกสิบ
ครับขึ้นรูปมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวรูปสำเร็จรูปนะครับ รูปสำเร็จรูปนี่ต้องขึ้นอยู่กับนางแบบนะจะจะจะขายออกไม่ออกก็อยู่ที่นางแบบครับ นางแบบวัยรุ่นก็ขายให้กับวัยรุ่นนะครับ นางแบบ สวยและว่องไวอย่างนี้ก็ขายให้กับผู้ซื้อที่สวยและว่องไว ครับวันนี้อันนี้ เย็บอย่างนี้มานานหรือยังครับเนี่ย
สามสิบปีได้
สามสิบปีแล้วนะครับอ๋อสามสิบปีนี่หลับตาเย็บได้แล้วนะตอนนี้
อันนี้แทบจะหลับตาเย็บได้ เก่งชำนาญมากเลย
ครับ ครับ ก็ก็มีหลายอย่างนะอย่างนี้ถ้าหลับตาเย็บนี่เข็มจะเดินถูกหรือเปล่า <laughs> ครับก็ แล้วแต่ตอนนี้ได้หมวกหลายๆใบอย่างนี้นะครับได้หมวกแล้วหลายใบ ลองดูเนี่ยลองดู ลีลาการใส่หมวกนะลีลาการใส่หมวกเนี่ยใครใส่หมวกขึ้นไม่ขึ้นก็ก็ดูรู้นะใส่หมวกขึ้นไม่ขึ้น ดูนะครับลีลาการใส่หมวกใส่แล้วต้องยิ้มด้วยนะ ใส่หมวกใส่หมวกนี่ถ้ายิ้มถ้ายิ้มแล้วถ่ายวิดีโอได้ถ่ายวิดีโอขึ้น นอกนั้นก็จะต่อแต้มต่อลาย จะเอาลายใส่ลายคาดหรือเอาดอกไม้มาใส่ ที่เอามาจากยังไงนะตัวนี้
จากเส้นใยป่านเหมือนกันค่ะ เราจะถักเป็นเปียแล้วก็มาขด
จากเส้นใยป่านก็เอามาถักอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ
ตัวนี้ร้อยแปดสิบค่ะ ถ้าตัวนี้สองร้อยหกสิบ
ครับครับเอาละทีนี้มาดูเรื่องราคาแล้วครับ วันหนึ่งผลิตได้ยังไงบ้าง
วันหนึ่งมันใบหนึ่งมันอาจจะไม่เสร็จอะค่ะ อาจจะเป็นแต่ขั้นตอน ถ้าวนก็คือได้แต่วน แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมามีการใส่ผ้าข้างใน มีการเคลือบมีการเก็บรายละเอียด ก็คือถ้าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสักห้าสิบใบอะค่ะน่าจะได้
คนหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ห้าสิบใบ
ใช่ค่ะ ใช่
ใบละสามร้อย
ใบละ แล้วแต่ขนาดอะค่ะ ถ้าตัวนี้ปีกว้างนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ปีกว้างสี่นิ้ว
อ่า
ร้อยแปดสิบ ตัวนี้ปีกว้างห้านิ้วครึ่ง
อ่า แล้วสมาชิกของทางนี้มีมีเยอะไหม
มีอยู่ประมาณสามสิบถึงห้าสิบคนนะคะที่ผลิต
ก็
ขายให้สหกรณ์อยู่
อืม ทีนี้ป่านี้ได้ปลูกกันเองหรือเปล่า
ปลูกค่ะ มีแปลงของสหกรณ์ตอนนี้ที่ตัดอยู่ก็ประมาณร้อยกว่าไร่อะ
อื
ประมาณร้อยยี่สิบไร่
ม ทีนี้อายุการใช้งานล่ะ
อายุการใช้งานอยู่ได้เป็นสิบปีอะค่ะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเราด้วยใบนี้สองร้อยหกสิบค่ะ อันนี้ปีกว้างห้านิ้วครึ่งนะคะ ลดไม่ได้ค่ะ อันนี้รายรายได้เราเข้าสหกรณ์นะคะ ใช่
เออจะถามว่าอ่ารูปนี้สวยไหมนะฮะรูปนี้สวยไหม
สวยสวย
สวยไหม สวยนะพิสูจน์ได้คนสวยนี่สามีก็เขาจะไปไปไหนละ
อย่าโมช้าเดี๋ยวก็ไม่ให้ถ่ายแล้วจะไม่
อ๋อนี่เป็นวิดีโอฮะ ออกไปทั่วโลกออกไปทั่วโลกฮะ <laughs> ไปทั่วโลกอ่ามีชื่อด้วยมีชื่ออ่าคนต้องต้องชื่ออย่างนี้นะถ้าใส่แล้วสวยต้องชื่อนี้
ไอ้มาเก็บภาพแถวนี้เลยไอ้เตี้ยมากูหน่อยเร็ว นี่สวัสดีครับ
เอายังคะ ค่ะณจุดนี้นะคะก็เป็นศูนย์การฝึกอาชีพของ ศิลปาชีพพิเศษป่านป่านสอนนารายณ์นะคะ อันนี้คือลักษณะของป่านนะคะ เมื่อทางที่นี่คือสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงนะคะ ที่มีการฝึกอาชีพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำป่านสอนนารายณ์นะคะ ก็จะมีทางด้าน ศูนย์สาธิตนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ โดยสินค้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อฉันนางสาวชนทิชาทศโสพลนะคะ ผู้ช่วยนักวิชาการประชาสัมพันธ์ของทางอบจฉะเชิงเทรานะคะนำคณะศึกษาดูงานของอบจฉะเชิงเทรานะคะ มาดูงานที่ สหกรณ์การเกษตรหุบกระพง ศูนย์ศิลปาชีพพิเศษป่านสอนนารายณ์ค่ะ